สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาดูอะไรตรงนี้ค่ะ นี่คือเมล็ดของต้นชวนชมนะคะ ซึ่งเมล็ดชวนชมเมื่อแก่เต็มที่นะคะ เขาก็จะแตกโดยธรรมชาติแบบนี้ แนะนำให้เก็บตอนที่ฝักเขาแตกแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ และเวลาที่เหมาะสมในการเก็บก็คือเป็นช่วงเวลาสายๆหรือเที่ยงๆที่มีแดดแบบนี้นะ เพราะว่าจะทำให้เมล็ดของเขาเนี่ยคลายความชื้นออกมาค่ะ แล้วก็แห้งสนิทดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอเด็ดฝักนี้ก่อนละกัน เป็นแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็มีอีกสองฝักนะ นี่ไง นี่เลย เดี๋ยวถ้าแก่เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปขยายพันธุ์ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีเพาะเมล็ดชวนชมกันค่ะ อันดับแรกเรามาดูวัสดุปลูกในการเพาะเมล็ดชวนชมค่ะ สิ่งแรกที่ต้องมีเลยคือนี่เลยเมล็ดชวนชม ต่อไปก็มีตะกร้าสองใบนะคะ ใบแรกเอาไว้สำหรับเพาะนะคะ ใบนั้นเอาไว้สำหรับล่อนขุยมะพร้าวเพื่อปิดหน้าเมล็ดค่ะ แล้วก็มีถ่านนะคะ ปริมาณนึงเอาไว้รองก้นกระถางค่ะ แล้วก็มีกาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็มีดิน ซึ่งดินนี้นะคะ เราใช้เป็นดินถุงปกติทั่วไปนะคะ เพราะว่าในดินถุงมันก็มีทั้งแกลบดำแกลบขาว แล้วก็มีกาบมะพร้าวผสมอยู่บางส่วนนะคะ ซึ่งเราจะเอามาผสมกับนี่เลย ขุยมะพร้าวนะคะ ซึ่งขุยมะพร้าวนี้เป็นขุยมะพร้าวสำหรับผสมกับดินเพาะปลูกนะคะ และอันสุดท้ายก็คือขุยมะพร้าวละเอียดนะคะ เอาไว้โรยทับเมล็ดชวนชมค่ะ และที่ต้องมีเลยก็คือตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นสเปรย์ฉีดน้ำนะคะ อันดับแรกมาแกะเมล็ดชวนชมกันก่อนนะคะ เอาออกมาเลย ดูซิว่าจะได้กี่เม็ดเนาะ อันนี้ไม่มีนะคะ เมล็ดชวนชมเนี่ย ถ้ามันแห้งสนิทนะคะ สามารถแกะแล้วก็เก็บไว้ได้นะคะ บางคนก็เอาแช่ตู้เย็นเนาะ บางคนบอกว่าเก็บไว้ได้เป็นปีๆเลยนะคะ และนี่ก็คือเมล็ดชวนชมที่ได้จากหนึ่งฝักนะคะ ฝักนี้มีประมาณ สิบเจ็ด เมล็ดค่ะ อันดับต่อไปเราก็มาผสมดินปลูกกันนะคะ เริ่มจากดินหนึ่งส่วน อัตราส่วนก็จะเท่ากันเลยนะคะ ดินหนึ่งส่วน แล้วก็ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ผสมไปเลย ก็เพื่อที่ การผสมขุยมะพร้าวลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความโปร่งของดินเนาะ มันจะได้มีความชุ่มชื่น แล้วก็ดินร่วนซุยนะคะ มีความโปร่ง ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลย เมื่อกี้ลืมวัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนั่นก็คือใบก้ามปูค่ะ ถ้าใครมีก็สามารถนำใส่ไปได้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ ผสมใบก้ามปูลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความโปร่งให้กับดิน แล้วก็ช่วยเพิ่มแร่ธาตุให้กับดินด้วยค่ะ เมื่อคลุกเคล้าดินผสมเข้ากันแล้วต่อไปเราก็มาเริ่มการเตรียมดินเพาะได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ใช้ถ่านรองพื้นนะคะ รองที่ก้นกระถาง เดี๋ยวเพิ่มอีกสักนิดก่อน อ่า ประมาณนี้นะคะ สาเหตุที่ต้องเอาถ่านมารองก้นกระถาง เพราะว่าคุณสมบัติของถ่านเนี่ย เขาช่วยป้องกันเชื้อราค่ะ และที่สำคัญเขาก็ช่วยดูดซับความชื้นด้วย ไม่ให้น้ำเนี่ยมันไหลผ่านลงไปไวเกินนะคะ ช่วยปรับสมดุลให้ดิน แล้วก็ช่วยเพิ่มแร่ธาตุให้กับดินด้วยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วย กาบมะพร้าวสับนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื่นอีกชั้นหนึ่งเนาะ ถ้าใครมีมากกว่านี้ก็ก็ใช้ได้นะคะ เอาให้เต็มพื้นที่นี้เลย แต่พอดีว่าของเราหมดมันเหลือแค่นี้นะคะ ก็เลยปูไปแค่นี้เนาะ จากนั้นก็เอาดินใส่ลงไป ใส่ไปประมาณนี้แล้วก็กดให้แน่นๆนะคะ จากนั้นใช้ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ สูตร สิบสาม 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 โรยลงไปจ้า โรยลงไปให้ทั่วเลย เพื่อที่ชวนชมเขาจะได้ดูดซึมอาหารได้นะคะ จากนั้นก็เอาดินโปะลงไปอีกรอบนึง ซึ่งวิธีเหล่านี้เป็นวิธีที่เราศึกษามานะคะ จากผู้ที่เขาเพาะชวนชมนะคะ จากหลายๆท่าน แล้วเราก็นำมาประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะสมกับตัวเราเนาะ ให้มันเข้ากับวัตถุดิบที่เรามีนะคะ อ่า แบบนี้ และหลังจากนั้น กดให้แน่นก่อนนะ ทำไมต้องกดให้แน่นนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ย ดินเขาจะได้ไม่ยุบเนาะ เพราะฉะนั้นกดให้แน่นไปเลย จากนั้นรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เอาให้ชุ่มแบบว่าน้ำซึมลงไปก้นกระถางเลยนะ รดไปเลยให้ชุ่มเลย เมื่อรดน้ำจนชุ่มแล้วหลังจากนั้นเราก็นำขุยมะพร้าวละเอียดมาร่อนทับอีกรอบค่ะ เพื่อให้หน้าดินมันเรียบนะคะ เมื่อโรยขุยมะพร้าวเสมอเรียบกันแล้วนะคะ ก็ใช้ฟอกกี้สเปรย์ ฉีดอีกรอบให้ชุ่มเลยค่ะ ปั๊มก่อนนะ ให้ชุ่มเลย เมื่อสเปรย์ฉีดจนชุ่มแล้วจากนั้นก็นำเมล็ดชวนชมมาวางได้เลยค่ะ วางเมล็ดให้หันไปในทางเดียวกันนะคะ แล้วก็เว้นระยะสักนิดนึงเนาะ เพื่อที่ว่าตอนที่เขาออกรากแล้วก็ตอนแยกออกไปปลูกเนี่ยจะได้แยกง่ายๆนะคะ เพราะว่าถ้าวางชิดกันเกินไปอ่ะรากเขาจะพันกันแล้วก็ทำให้เราแยกต้นยากเนาะ ก็ประมาณนี้ สักแถวละสามเนาะ จากนั้นก็ใช้ฟอกกี้พ่นอีกรอบหนึ่งค่ะ ให้ชุ่มเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเอากระถางไปวางไว้ในที่ร่มค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆในการเพาะเมล็ดชวนชมนะคะ หากที่บ้านใครมีฝักชวนชมที่แก่แล้วก็แตกแบบนี้แล้วสามารถนำเมล็ดมาเพาะได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะคะว่าจะใช้เวลากี่วันกว่าเมล็ดจะงอกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้รับชมค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือให้คำแนะนำเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วเรามาติดตามกันใน อี พี ต่อไปค่ะ